การปฏิบัติราชการแทนเป็นการทำงานเพื่อกระจายอำนาจเพื่อความสะดวกรวดเร็วโดยที่เจ้าของตำแหน่งยังสบายดีเป็นปกติสุขออกสอบมาก็หวานเจี๊ยบเลยการรักษาราชการแทนเขาให้จำแบบนี้ป่วยต้องไปรักษาที่เมืองนอกข้อสอบจะถามแค่กรณีนายกรัฐมนตรีหลักๆนะนายกไม่อาปฏิบัติราชการได้ต้องมีคนมารักษาราชการแทนข้อสอบออกประจำก็คือให้รองนายกรัฐมนตรีถ้ามีแค่หนึ่งคนสามารถรักษาราชการแทนได้เลยแต่ถ้ารองนายกมีหลายคนต้องให้ที่คณะรัฐมนตรีมอบหมายรองนายกคนใดคนหนึ่งมารักษาราชการแทนไม่ใช่ให้รองนายกมารักษาราชการเลยแบบนี้ ไม่ได้ข้อสอบเต็มที่ถามสองชั้นไม่มีรองนายกให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคนใดคนหนึ่งมาที่เหลือก็แต่งตั้งตามความยิ่งใหญ่ของตำแหน่งหัวหน้าผู้ช่วยหัวหน้าปลัดรองปลัดทรงนี้เลยเห็นปุ๊บตอบปั๊บที่ชอบออกสอบเจอประจำเลยถามถึงเรื่องในกรมอธิบดีป่วยให้รองขึ้นคนแต่งตั้งคราวนี้เป็นอธิบดีปลัดกระทรวงใหญ่สุดในกระทรวงอธิบดีเป็นลูกน้องต่อมาเลขานุกรมก็บอกแล้วคือราชการทั่วไปของกรมอธิบดีก็แต่งตั้ง ผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนคือรองผู้ว่าผู้ช่วยผู้ว่าแล้วจึงเป็นปลัดจังหวัดปิดท้ายด้วยหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดเด็กกระทรวงเป็นผู้รักษาราชการแทน นายอำเภอไม่อยู่ก็ปลัดอำเภอปลัดอำเภอไม่อยู่อีกให้หัวหน้าส่วนประจำอำเภอที่อาวุโสสุดแทน อันนี้ง่ายสุดการปฏิบัติหน้าที่แทนใช้กับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเท่านั้นไม่มีนายกให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งมาปฏิบัติหน้าที่แทนไม่มีรองนายกอีกอะไรจะบ้าขนาดนี้ก็ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเวทมนต์เข้ามาปฏิบัติหน้าที่แทนจบสอบผ่านแบบเท่ๆ